การเตรียมพร้อม จักรยานสำหรับปั่นทางไกลนะครับในการตรวจเช็คถ้าพูดถึงในกรณีที่ปั่นทางไกลยาวๆไม่ว่าจะเป็นพวก shifter หรือแม้กระทั่งเบรกแล้วก็พวกจานเฟือง ล้อ ทุกส่วนเลยรวมแม้กระทั่งน็อตสกรูทุกอย่างต้องเช็คทั้งหมดการปั่นทางไกลๆเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างจะใช้งานหนักมากเริ่มจากพวก shifter ดูการทำงานความเรียบร้อยของเกียร์ที่ใช้ไม่จะเป็นจานหรือว่าเฟืองหลังต้องมีความ smooth กันในการปรับใช้งานในการปั่นหรือว่าเบรกเช็คความพร้อมของเบรกและล้อที่ใช้จะเป็นล้ออลูหรือว่าล้อคาร์บอนอะไรต่างๆหรือว่าเบรกที่เราใช้ถูกกับล้อหรือเปล่าอะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งมันมีความสำคัญว่ามันมันมีผลต่อ ความสึกหรอของอุปกรณ์ด้วยการเซ็ตรถ สำหรับปั่นทางไกลนี่สำคัญมากนะครับเพราะการปั่นทางไกลนี่มันเป็นอะไรที่ทรมานมากบางครั้งนี่ถ้าเราเซ็ตรถไม่ได้นี่การปั่นระยะสั้นๆบางทีมันบอกอะไรไม่ได้แต่ถ้าปั่นทางไกลแน่นอนคุณจะรู้เลยว่ามีปัญหาในการเซ็ตรถการปรับรถให้เข้ากับองศาของร่างกายพวกนี้สำคัญครับเพราะว่าถ้าปั่นไปไกลแล้วมันมันจะทำให้อะไรที่มีปัญหาต่างๆเนี่ยแสดงออกมามากแล้วมันมันทำให้ทรมานมากปั่นทางไกล
ก็การปั่นจักรยานทางไกลนะคะ ก็จะมี สาม องค์ประกอบหลักด้วยกันนะคะ แล้วก็มองง่ายๆนะคะ ก็คืออันดับแรกคือร่างกายของเรานะคะ อันดับสองก็คือจักรยานคืออุปกรณ์ที่เราใช้ อันดับที่สามก็จะเป็นในส่วนของสิ่งแวดล้อม จากนั้นเราก็จะมาดูในส่วนขององค์ประกอบแรกก่อนนะคะ ร่างกายหมายถึง อะไรบ้างนะคะ ก็ร่างกายจะพูดถึงว่าตัวของนักกีฬาเองมีความฟิตมีการเตรียมความพร้อมร่างกายมากน้อยแค่ไหนก่อนการปั่นในระยะทางที่เราจะปั่นก็คือระยะทางไกลนะคะ จากนั้นในส่วนของร่างกายแล้วก็จะมีในส่วนของ เรื่องการรับประทานอาหารนะคะ ว่าการทานอาหารของเราในรูปแบบไหนที่เหมาะสมกับการปั่นในระยะทางไกล ในส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการพักผ่อนที่เหมาะสมและเพียงพอนะคะ เพื่อให้เราสามารถบรรลุถึงการปั่นในระยะทางไกลได้นะคะ
วันนี้เป็นการปั่นวันแรกของ การปั่น Gran Turismo หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับโดยวันนี้ปั่นจากกรุงเทพมาชัยนาทระยะทางทั้งหมด สองร้อย กิโลเมตร สภาพเส้นทางครึ่งแรกเนี่ยปั่นสบายๆนะครับ ทางดีมีลมบ้าง
ปั่นไปตอนแรกก็มีคนอยู่สองสามคนหลังๆก็เริ่มไม่มีแล้วเพราะอากาศเริ่มร้อนทุกคนก็ พักข้างทางไปเรื่อยๆค่ะ
ในส่วนของร่างกายนะคะ เมื่อกี้เราแบ่งเป็นสามส่วนหลักๆ ก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของนักกีฬานะคะ ว่าก่อนจะปั่นนักกีฬาต้องรู้ว่าเราจะปั่นในรูปแบบไหน ถ้าเกิดปั่นในระยะทางไกลไกลเท่าไหร่ จากนั้นเราต้องมีการวางแผนการฝึกซ้อมของเราให้เหมาะสม ก็คือให้เสมือนกับการแข่งขันหรือการปั่นจริงนะคะ ซึ่งก่อนเราจะปั่นปั่นซ้อมเนี่ยที่จริงในความจริงแล้วควรจะมีการฟิตซ้อมกล้ามเนื้ออาจจะเป็นในห้องยิมหรืออะไรนิดหน่อยเพื่อเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่มันต้องใช้งานนะแล้วก็วางแผนการฝึกซ้อมที่ใกล้เคียงกับการใช้งานจริงของเรานะคะ ตรงนั้นพอเราไปถึงสนามจริง เราก็จะปั่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การปั่นครั้งนี้ก็คือก็ปั่นตามจุด checkpoint ที่ให้มานะคะ ปั่นไปเรื่อยๆ
ครึ่งหลังจากอ่างทองมาชัยนาท ระยะทาง หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรเนี่ย จะปั่นทางเลียบแม่น้ำน้อย ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร
การรับประทานอาหารที่เหมาะสม ถ้าเราปั่นในระยะทางไกลแน่นอนว่าพลังงานหลักของเราการออกกำลังกายทุกรูปแบบ ถ้ามีการมีระยะเวลาที่ค่อนข้างมากเป็นตัวแปร พลังงานหลักจะเป็นในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักนะคะ ระหว่างช่วงเราปั่นอยู่เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเติมเข้าไปก็คือก็จะเป็นในรูปแบบของคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยง่ายและดูดซึมง่ายเข้าไปอีกซึ่งในรูปแบบที่ย่อยง่ายและดูดซึมง่ายเราก็จะหมายถึงเกลือแร่นะคะ เกลือแร่ทั่วไปที่เราเห็นอยู่หรืออาจจะเป็นการเกลือแร่ที่เราชง ก็ได้นะคะ Energy Bar อันนี้ก็จะพกพาสะดวกนะคะ พลังงานสูงเช่นเดียวกันนะคะ ผลไม้ที่ย่อยและดูดซึมง่ายแล้วก็มีพวกสารอาหารผสมอยู่ ก็จะเป็นพวกกล้วยหอมเป็นหลักที่จะค่อนข้างเห็นบ่อยในรูปแบบของกีฬานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหลักๆที่เราอาจจะเติมเข้าไปเรื่อยๆระหว่างที่เราปั่น
ทางเลียบแม่น้ำน้อยเนี่ย ทาง พังเป็นปกติทางไม่ค่อยดี ส่งผล ต่อร่างกายทำให้ เหนื่อยและล้านะครับเพราะว่าได้รับการ กระแทกกระเทือน
ไออุปกรณ์ที่เตรียมไปก็จะมีอาหารพวกเยลลี่บ้าง ยาฉีดกันตะคริว ก็ได้ใช้ค่ะ เพราะว่า มันเริ่มล้ากันด้วยอากาศร้อนทางที่ขรุขระมันกระแทก
แดดแรงร้อนมากก็ต้องพักเป็นช่วงๆพักเติมน้ำ เอาน้ำรดตัวอะไรเงี้ยครับ
น้ำก็จะเป็นส่วนที่จะต้องเติมให้เพียงพอกับการใช้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะสัมพันธ์กับรูปแบบของสิ่งแวดล้อมด้วยว่าอุณหภูมิอากาศค่อนข้างร้อนความชื้นสูง การทานน้ำให้เพียงพอ ก็จะค่อนข้างมีผลกับการทำงานของร่างกาย อาจจะเติมทุกๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วจิบเข้าไปเรื่อยๆนะคะ การดื่มน้ำที่ถูกวิธีเราจะจิบเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ไปโหลดกับในระบบย่อยของเรานะคะ บางครั้งอาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายรู้สึกจุกหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ร่างกายค่อยๆปรับตัวและเป็นการระบาย ความร้อนส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
ตอนเช้าเริ่มออกมาเนี่ยเจ็ดโมง มาถึงชัยนาทบ่ายสี่โมงยี่สิบหกนาทีก็ใช้เวลาทั้งหมดเก้าชั่วโมงยี่สิบหกนาที ความเร็วเฉลี่ยรวมพักประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
วันนี้ที่ปั่นมา สองร้อย กิโล หลังจากที่ปั่นจบแล้วก็ ไม่มีอะไรนะคะ อาจจะเมื่อยล้านิดหน่อยตามระยะทาง สองร้อย กิโล แต่ว่ามีน้องชายที่ปั่นมาด้วย รู้สึกมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเล็กน้อย
อาจารย์โอจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้คำแนะนำเพราะว่าบอกให้ นอนยกเท้าสูงเพื่อว่าให้เลือดไหลกลับลงมา แล้วก็ ประคบเย็นแล้วก็มีทั้งส่งภาพการทำ stretching and recovery มาให้ เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับ รถที่ใช้วันนี้นะครับแล้วก็จะใช้จนจบทริปเนี่ยทีมโรด แปดจุดสาม ซึ่งเป็นรถ แกะกล่องประกอบมาเพื่อทดสอบเป็นรถที่พร้อมใช้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำจักรยานทีมรุ่น Road แปดจุดสาม เป็นเสือหมอบเฟรมอลูมิเนียมที่เหมาะกับนักจักรยานที่เน้นประสิทธิภาพและคุณภาพ รุ่น แปดจุดสาม นี้นะครับ เฟรมเป็นเฟรมอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง ลบรอยเชื่อม ปีนี้เราซ่อนสายทำให้มีหลักที่ aerodynamic มากขึ้นนะครับ ตะเกียบเป็น full carbon นะครับ เน้นน้ำหนักเบา ทรุดทรง aerodynamic เหมาะสำหรับนักจักรยานที่อยากจะปั่นยาวๆ ไกลๆ ออกกำลังกายนะครับ หรือจะเป็น Audax ก็ได้ ชุดขับเคลื่อนเป็นของ Shimano Treca สิบ Speed รุ่นใหม่นะครับ สังเกตยังไงได้ สังเกตคือมี ซ่อนสายเป็นกระโหลกกลวงนะครับ Hollowtech ชุดใบจานจะเป็นใบจาน ห้าสิบ สามสี่ นะครับ ตามด้วยเฟืองหลัง สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ตามด้วยล้อของ Renault Sadius Elite นะฮะ Straight Pull ขึ้นตรงทั้งหน้าและหลังน้ำหนักเบา มีความลื่นไหล แฮนด์เราให้เป็นอลูมิเนียม aero นะฮะ ยี่ห้อ Stiff คอหลักอานอลูมิเนียม Stiff อาน Stiff ทีม Road แปดจุดสาม ที่เน้นประสิทธิภาพและคุณภาพ เหมาะสำหรับปั่นออกกำลังกาย ปั่นกลุ่มระยะทางไกล หรือจะปั่นแข่งขันระดับสมัครเล่น